ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเราช่อง Design Family ช่วง diybydad นะครับ ครอบครัวน่ารักนักออกแบบกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอนะครับ ทำกรอบรูปขึงเฟรมแบบมีมูลค่านะครับ โดยปกติแล้วเราไปตามร้านกาแฟร้านอาหารเนี่ยเขาจะมีกรอบรูปขึงเฟรมใช่ไหมพวกนั้นเนี่ยก็คือ ก็จะมีราคาแพงซึ่งเขาอาจจะปริ้นมาหรือเขาอาจจะไปซื้อตาม ตามร้านขายกรอบรูปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีเนี้ย เราก็จะมาทำกรอบรูปแบบขึงเฟรมแบบทำเองเป็นรูปครอบครัวสไตล์ครอบครัวเผอิญวันนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนของคุณแม่ ทีเนี้ยทางคุณพ่อเนี่ย ของเรามันมีเครื่องพิมพ์อยู่แล้ว เราก็เลยพิมพ์ตัวนี้ แล้วเราก็เลยมาทำสอนทำวิธีทำกรอบรูปขึงเฟรมนะซึ่งประหยัดงบซึ่งใช้แค่ไม้ท่อนเดียวนะไม้จอยเหมือนเดิมยังคงเหมือนเดิมก็คือไม้จอยท่อนเดียว เนี่ยก็คือทำกรอบรูปได้ไซส์ใหญ่เลย ใหญ่ที่เราต้องการนะ งบก็จะน้อยกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดกรอบรูปขึงเฟรมแล้วเราก็พิมพ์ภาพด้วยเนี่ยมันก็จะตกอยู่ที่พันกว่าบาท up เลย แต่ของคุณพ่อเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราไปพิมพ์งานที่ข้างนอกอ่ะร้านตามร้าน inkjet เนี่ยเรารูปให้เขาพิมพ์เนี่ยเราก็เผื่อขอบไว้เนี่ย ก็ไม่กี่บาทรวมกับโครงไม้เนี่ยมัดหนึ่งได้ตั้งสิบท่อนเนี่ยมันสามารถตัดได้เยอะมากเลยทำกรอบรูปได้อีกเพียบเลยนะครับ วิธีทำกรรมวิธีง่ายมากดูเสร็จปุ๊บทำเองเป็นเลยครับ เราอยากได้รูปสวยๆรูปงานแต่งงานเราที่เราไปถ่ายพรีเวดดิ้งมาแล้วเราอยากได้รูปรูปรูปของเราเองที่เราถ่ายกันเองหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้จ้างพรีเวดดิ้งหรือหรือหรือรูปพรีเวดดิ้งเองก็ดีที่เราไปถ่ายมาเงี้ยรูปในสตูอ่ะแล้วเราแบบอยากได้รูปนี้ แต่ตอนที่เราถ่ายงานแต่งมันไม่ได้ล้างให้เราหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เอารูปนี้มาให้เราอะไรเงี้ยแต่เรามีรูปต้นฉบับเราก็สามารถไปทำเอาเองได้นะครับ นะอุปกรณ์ที่จะต้องมีก็ยังคงอีกเช่นเคยก็คือมีสว่านมือหรือสว่านถ่านเลื่อย นะดอกสว่านไว้เจาะนำนะครับน็อตเกลียวปล่อย นะครับน็อตเกลียวปล่อย แล้วก็ ตลับเมตรนะครับ แล้วก็ดินสอ ไม้ฉากนะครับ นะ ไม้ฉาก ตัวจับฉากถ้ามีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ของคุณพ่อมี นะ ไปเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยว่ามันจะง่ายขนาดไหน และทำออกมาจะดูดีมีราคาขนาดไหนอ้ออย่าลืมนะครับ ใครที่เข้ามารับชมยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ ช่อง Design Family นะครับครอบครัวน่ารักนักออกแบบนะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะครับฝากช่วยแชร์กันเยอะๆนะครับเผื่อเป็น ประโยชน์ให้กับเพื่อนๆอีกหลายๆคนที่เขาเข้าไม่ถึงนะครับ ไปเราไปดูกันดีกว่าทำยังไงบ้างครับ ก่อนอื่นก็เลื่อยไม้ก่อนเลยง่ายที่สุดแล้วครับ
Hey, oh, oh.
Hey, oh, oh.
Come on, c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 ome on.
Ooh, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ooh, yeah. Yeah, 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 yeah.
Come on, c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 ome on.
Ooh, yeah. Yeah, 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 yeah. Ooh, yeah. Yeah, yeah, yeah.
โอเค ได้แล้ว นี่นะ ก็คือของคุณพ่อเนี่ยทำให้เพื่อนคุณแม่เนี่ยก็คือไซส์ สี่สิบคูณหกสิบ ไม่ได้ไซส์ใหญ่มาก เป็นกรอบรูปขึงเฟรมนะ ดูดีทีเดียว เดี๋ยวค่อยดูว่าเป็นไงหน้าตานี่นะ ก็เดี๋ยวเราก็เจาะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ ก็ได้เป็นกรอบรูปแล้วเนี่ย อันนี้อยู่ด้านหลังสุดเลยเนี่ยก็ได้เป็นกรอบรูปแล้ว แล้วเดี๋ยวเราเอาภาพมาขึง อันนี้คลิปนี้ทำง่ายมาก ไม่รู้จะบอกว่าง่ายไงและง่าย ไม่รู้จะง่ายไงนะครับ ง่ายมาก ดูเสร็จทำได้เลยนะครับ แล้วก็ได้ความสวยงาม แล้วก็เราจะเอาไปเป็นของขวัญวันเกิดให้เพื่อนเราก็ได้ ให้คนที่เรารักก็ได้นะครับ ฮะ ออกมาดูดีเลยแหละทีเดียวนะ
Come on, come on.
Ooh, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ooh, yeah. Yeah, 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 yeah.
Tell me what you are going through. Tell me what you are gonna do. Tell me what you are going through. Tell me what you are gonna do. Tell me what you are going through. Tell me what you are gonna do. Tell me what you are going through. Tell me what
นี่นะครับ เราก็ได้โครงไม้แบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ช่วยเราก็จะได้ภาพมาแล้ว นี่คือภาพนะครับ ภาพเพื่อนของคุณแม่ขวัญนะครับ ที่เราทำการปริ้นมาแล้วนะ ก็มีเผื่อขอบดำเพื่อเวลาเราพับมันจะได้สวยงามอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเรามาทำภาพกันดีกว่าครับผม เบื้องต้นเราก็พลิกภาพกลับด้านหลังครับอันนี้คือแคนวาสนะ ภาพพิมพ์แคนวาส เพื่อนๆไปสั่งพิมพ์ได้ตามร้าน inkjet เลยบอกเขาเอารูปไปให้เขาแล้วก็พิมพ์ได้เลย สนใจให้คุณพ่อทำให้ก็ติดต่อมาได้ครับ ใต้กระทู้รับทำครับ นี่อีกหนึ่งอย่างที่เราต้องมีคือปืนยิงแม็ก ยิงลูกแม็กนะ เหมือนขายลอตเตอรี่
อืม เก็บรายละเอียดเข้าขอบอีกทีหนึ่ง อืม ได้ดูเรียบร้อย
เคเห็นไหมเราก็ได้แล้วรูปสวยงามทีเดียว เลย นะครับ อ่ะดู แต่ตอนนี้ ตอนนี้เนี่ยก็ได้รูปสวยงามแล้วนะ ของเพื่อนคุณแม่นะครับเนี่ยเราก็ไปให้เป็นของขวัญวันเกิดเหลือขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราตอนนี้ภาพมันจะดูจืดๆเพราะว่าแคนวาสเนี่ยการพิมพ์งานมาแล้วภาพมันจะจืดๆเดี๋ยวเราไปพ่นสเปรย์เคลียร์กันนะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราใช้ยี่ห้ออะไรจริงๆไม่ได้ระบุยี่ห้อยี่ห้อไหนก็ได้นะก็คือใช้ได้หมดเดี๋ยวเราไปพ่นสีกันดีกว่า โอเคคุณพ่อก็ใช้สเปรย์เคลียร์ตัวนี้ เป็น ยี่ห้อ Red Fox นะครับก็ เบอร์โนหนึ่งเก้าศูนย์วงเล็บสองสามหนึ่งนะครับสเปรย์เคลียร์นะเดี๋ยวเราก็พ่นไปที่งานได้เลยนะครับแล้วก็คือสร้างความคงทน เก็บรักษาได้เป็นแบบหลายสิบปีนะครับเราพ่นแล้วภาพก็จะเงางามสวยขึ้นมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับ ต้องพ่นรอบด้านเลยนะพ่นให้หมดเลยสีดำๆพ่น
Can't go on without you. Can't go on without you.
นี่นะเราพ่นไปละเดี๋ยวเราพ่นอีกชั้นหนึ่งนะ อันนี้รอมันแห้งก่อน เราก็ทำการพ่นประมาณสองถึงสามครั้งแบบบางๆนะฉาบๆไปนะครับแต่เดี๋ยวเรารอแห้งแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเสร็จแล้วออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเคตอนนี้ก็แห้งแล้วเป็นอันเสร็จสิ้นนะเห็นไหมง่ายไหมเพื่อนๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ดูกันเสร็จแล้วก็ทำเอาเองได้เลยนะครับเราก็ไม่ต้องไปจ้างร้านจ้างอะไรครับเราก็ทำเองได้แต่ถ้าเกิดเรา ไม่มีเวลาทำก็ นี่เลย จ้างคุณพ่อทำได้เลยนะครับก็เนี่ยเรามีอุปกรณ์พร้อมทั้งเครื่องพิมพ์แล้วก็โครงไม้นะครับสำหรับคลิปนี้นะเราก็ทำเองไม่แพงประหยัดอันนี้เคลือบหน้าอะไรเรียบร้อยหมดแล้วก็อยู่ได้เกินแบบห้าปีขึ้นเพราะว่าที่บ้านก็ใช้อันนี้อยู่นะก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วก็ยังไม่ซีดไม่จืดไม่จางนะขอบคุณที่ติดตามกันนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ ก็เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆให้กับเราช่อง Design Family ช่วง diybydad นะครับครอบครัวน่ารักนักออกแบบไปก่อนแล้วครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับง่ายๆถูกดีมีราคาทำกันเอาเองได้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับใครยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกิ๊งๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราช่อง Design Family ด้วยนะครับคลิปหน้าคุณพ่อทำอะไรอย่าลืมกดเข้าไปติดตามชมกันนะครับและแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย